สวัสดีค่ะ ครูชื่อจารุพักษ์พลจลัดหรือคุณครูตานะคะ สอนวิชาทัศนศิลป์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น วันนี้ครูตุ๊กตาจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคและวิธีการของศิลปินในการสร้างงานทัศนศิลป์ จะมีเนื้อหาเป็นอย่างไรนั้นติดตามกันได้เลยค่ะ เทคนิควิธีการสร้างงานประติมากรรมและงานสื่อผสม เทคนิควิธีการสร้างงานประติมากรรม งานประติมากรรมหมายถึงผลงานที่เกิดจากการสร้างสรรค์ด้วยวิธีการปั้น การแกะสลัก การหล่อแบบ การเชื่อม ปะ ติด การทุบ ตี เคาะ โดยอาศัย ดิน ไม้ หิน โลหะ แก้ว พลาสติก น้ำแข็ง และวัสดุอื่นๆ เป็นสื่อแสดงทางความงามของรูปทรงทางสาระ และทางอารมณ์ความรู้สึก มีลักษณะเป็นรูปสามมิติ ซึ่งในครั้งนี้เราจะเรียนกันในเรื่อง เทคนิคการปั้น เทคนิคการแกะสลัก และเทคนิคการหล่อ เทคนิคการปั้นหรือโมเดลลิ่ง เป็นการพอกหรือเพิ่มวัสดุที่มีเนื้ออ่อนให้เกิดเป็นรูปทรงต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ผลงานเทคนิคการปั้นดินเหนียว เป็นผลงานของอำนาจพรหมประโคน ซึ่งศิลปินได้ปั้นงานออกมาในรูปแบบของประติมากรรมนูนสูง มีความประณีต งดงาม อ่อนช้อยในแบบศิลปะไทย เทคนิคการแกะสลักหรือ carving เป็นการใช้เครื่องมือแกะสลัก หรือตัดเอาส่วนย่อยออกให้คงเหลือไว้เป็นรูปทรงตามต้องการ ยกตัวอย่างเช่น ผลงานเทคนิคการแกะสลักไม้ บานประตูวัดกลางคลองตะเคียน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงฝีมืองานช่างที่งดงาม เทคนิคการหล่อหรือ casting เป็นการสร้างรูปทรงสามมิติจากวัสดุที่หลอมตัวได้และแข็งตัวได้ โดยอาศัยแม่พิมพ์ ซึ่งการหล่อนั้นเป็นกระบวนการสร้างสรรค์งานที่ต่อเนื่องจากการปั้น เพื่อต้องการให้รูปปั้นที่สร้างสรรค์ขึ้นมานั้น มีความคงทนแข็งแรงกว่าเดิม หรือต้องการทำให้รูปปั้นมีจำนวนมากขึ้น วัสดุที่นิยมนำมาใช้ในการหล่อ ได้แก่ โลหะ ปูน แป้ง หรือแก้วเป็นต้นค่ะ ตัวอย่างขั้นตอนเทคนิคการหล่อ ขั้นตอนที่ 1 จะต้องปั้นผลงานขึ้นมาก่อน ขั้นตอนที่ 2 ทำแม่พิมพ์ ขั้นตอนที่ 3 ถอดแม่พิมพ์ โดยเอาผลงานปั้นออกจากแม่พิมพ์ แล้วประกอบแม่พิมพ์เข้าไปใหม่ ขั้นตอนที่ 4 หล่อชิ้นงาน เป็นขั้นตอนการเทของเหลวที่ต้องการใช้หล่อลงไปในแม่พิมพ์ เช่น โลหะ ปูนซีเมนต์ ปูนปลาสเตอร์ ขั้นตอนที่ 5 ถอดรูปหล่อ หรืองานหล่อออกจากแม่พิมพ์ ก็จะได้ผลงานรูปหล่อขึ้นมา ผลงานเหล่านี้จะเรียกตามวัสดุที่ใช้หล่อ เช่น งานหล่อปูนปลาสเตอร์ งานหล่อโลหะเป็นต้น และขั้นตอนที่ 6 หากผลงานมีขนาดใหญ่ จึงจำเป็นต้องแยกแม่พิมพ์ออกเป็นหลาย ๆ ชิ้น เมื่อหล่อเสร็จแล้ว ถอดรูปหล่อออกมาจะต้องมีการประกอบชิ้นงานให้สมบูรณ์ ตัวอย่างเช่น เทคนิคการหล่อซีเมนต์ องค์พระพิฆเนศ ออกแบบโดยศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีนั่นเองค่ะ
ดังนั้นเทคนิคและวิธีการถือได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างงานทัศนศิลป์ทุกรูปแบบ ครูตุ๊กตาหวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้สำหรับวันนี้ครูตุ๊กตาขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ